ผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้มาพบกันใหม่ เรื่องพระพุทธศาสนาช่วยคน คราวที่แล้วได้พูดถึงว่าคนของพุทธศาสนาช่วยคน ที่คนของพระพุทธศาสนาช่วยคนก็เพราะว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างนั้น ว่าการเกิดมาเราต้องช่วยซึ่งกันและกัน มันจึงจะมีความสุข ถ้าต่างคนต่างยื้อแย่งซึ่งกันและกันไม่ยอมรับนับถือในสิทธิซึ่งกันและกันโลกก็มีความทุกข์ ถ้าทุกคนมีความเคารพในสิทธิในทรัพย์สมบัติซึ่งกันและกันไม่ยื้อแย่งซึ่งกันและกันโลกก็มีความสุขแต่สุขน้อยไป แต่ถ้าหากว่าจะช่วยเหลือกันเสียด้วยคือไม่แย่งกันแต่ว่าช่วยเหลือกันโลกจะมีความสุขมากขึ้น แต่ได้ว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันก็ไปขัดข้องกับคนประเภทมือไวเข้า คือมือมือไวประเภทขึ้นราคามากก็ตาม หรือมือไวประเภททำลายประวิงเวลาก็ตามมันไร้ประโยชน์ ประโยชน์แทนที่จะได้เข้ามามันก็ไม่ได้แต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ไปเร่งรัดเงินค่าขึ้นเงินเดือนบ้างค่าเบี้ยเลี้ยงบ้างจากผู้บังคับบัญชา คือจากนายจ้างมันก็ไม่ถูกเหมือนกัน เมื่อว่าเงินจำนวนนั้นมันก็เป็นคนทั้งชาติเป็นเงินของคนทั้งชาติ ประโยชน์ที่จะได้เข้ามาก็เป็นประโยชน์ของชาติ คำว่าชาติเป็นของส่วนรวม เป็นอันว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนแล้ว แต่คนที่รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาไม่ค่อยจะมี เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าจงอย่าเป็นคนมือไว หมายความว่าจะทำลายทรัพย์สินของบุคคลอื่น อย่ายื้อแย่งทรัพย์สินของบุคคลอื่นการประวิงเวลาแบบนั้นมันก็เป็นการยื้อแย่งทรัพย์สินเหมือนกัน เป็นการยื้อแย่งโดยปริยายคือไม่แย่งเอาทรัพย์มาแต่ไม่แต่ถ้าว่าประโยชน์ที่เขาจะพึงได้ มันเกิดไม่ได้ขึ้นมาเสียเวลาไปเป็นเดือน การเสียเวลาเป็นเดือนก็ต้องคิดว่าเดือนละเท่าไหร่สมมติว่าถ้าเดือนละพันบาทห้าเดือนมันก็ห้าพันบาท และการติดการตั้งการนำของมาก็ไม่ใช่ว่าจะได้ของฟรีผู้ขอตั้งก็ต้องเสียเงินทุกอย่างแล้วก็แสงเสียแพงเกินปกติ อย่างไฟฟ้าสาธารณะช่างไฟฟ้าบอกว่าอย่างนี้ถ้าเป็นราคาอย่างสูงสองหมื่นรับเหมาได้ แต่แล้วว่าท่านที่จะมาติดตั้งให้ท่านเอาบุญคุณท่านบอกว่านี่ช่วยแล้วสองส่วนนะ คุณเสียเพียงส่วนเดียว แต่ว่าคุณจะต้องจ่ายเงินมาสี่หมื่นบาท ตอนนี้ดิบรรดาท่านผู้ฟัง นี่ใครเป็นคนช่วยเหลือกันแน่เนี่ย เป็นนั้นว่าไอ้เงินหนึ่งแสนบาทเนี่ย เอาไปทางไหนกัน ทำไมราคามันยังสูงนัก ไปเสียค่าอะไรกันที่ไหน ผู้รับเหมาไฟฟ้าเอกชนเขาทำงานเขาต้องมีกำไรเขาขาดทุนเขาไม่ทำแต่เรื่องของหน่วยงานนั้นนั้นเป็นเรื่องของหน่วยงานทำไมราคามันจึงแพง นี่เป็นข่าวแต่ความจริงยังแต่ว่าเป็นข่าวที่เขายืนยันว่าต้องเสียเท่านั้นจริง ยังไม่มีหนังสือออกมา ก็เลยบอกว่าถ้าเสียเท่านั้นจริงก็เลิกไม่ติด ไฟฟ้าสาธารณะไม่ติด เพราะว่าถ้าเสียเท่านั้นจริงๆก็เสียสี่หมื่นบาทก็ไปซื้อไปซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามาติดตั้งดีกว่า ใช้ราคาแค่เพียงสองสามพันบาทเพราะไฟมันแค่สิบดวง แล้วก็ใช้ค่ากระแสน้ำมันไปเมื่อไรมันจะไปหมดสี่หมื่นบาท นานนักใช้เครื่องดีเซล ค่าใช้จ่ายคืนหนึ่งก็ไม่ถึงสิบบาท มันก็ไม่ช้ำใจดีกว่า นี่ในเรื่องของคนมือไวมันทำลายประโยชน์ของวัชชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปวงชนชาวไทย หมายความว่าถ้าชาติมันจะเจริญขึ้นมาหน่วยจุดใดจุดหนึ่งเจริญขึ้นมามันก็สร้างความชื่นใจแก่บรรดาประชาชนแถวนั้น เป็นนั้นว่าหน่วยงานนี้ไฟสายนี้เลยไม่ต้องใช้กัน เดินมืดกันไปตามทำตามปกติความจริงมันก็ไม่ไกลจากโรงพยาบาลมาถึงสำนักงานของผู้พูดเท่านั้น แต่ความจริงน่ะต้องการจะใช้เป็นสาธารณะจะเสียสตางค์กันเองก็คณะของผู้พูดจะร่วมกันเสียเงินให้ แต่ถ้าว่าก็น่าเห็นใจ ของหน่วยงานค้าหน่วยนี้ค้ากระแสไฟฟ้า อื่นอาจยืดยาดบอกไม่ถูก เป็นนั้นว่านี่จุดหนึ่งท่านเห็นแล้วหรือยัง ว่าที่พระพุทธเจ้าสอนไว้พระพุทธศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง สอนไว้ว่าจงอย่ามือไวอย่าทำลายประโยชน์ของบุคคลอื่น ในเมื่อประโยชน์มันถูกทำลายขึ้นมาจุดใดจุดหนึ่งมันก็กระทบกระเทือนบุคคลที่เป็นสาธารณะทั้งหมด เพราะอะไรงานสาธารณะนี่ช่วยให้ไม่ไม่จำกัดบุคคลใครก็ตามผ่านทางนั้นเขาไม่ได้เก็บเงินเก็บทอง ไม่ได้ติดไว้โดยเฉพาะ เฉพาะจะต้องใช้เป็นส่วนตัวติดข้างถนนหนทางนี่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว และทำไมล่ะที่ต้องทำกันอย่างนั้นนี่ผลที่เนื่องจากมือไวทำลายประโยชน์ เป็นส่วนสาธารณะเป็นอย่างนี้ ถ้าทุกคนรับความช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่างคนต่างร่วมงานกันต่างตนต่างช่วยกันไม่ทำลายผลประโยชน์ซึ่งกันและกันโลกจะมีความสุขและโลกจะมีความทุกข์ และการที่พูดมาจากวันก่อนก็ดีวันนี้ก็ดีเห็นได้ยังว่าโลกมันมีความสุขและมีความทุกข์ นี่ในหน่วยของพระพุทธเจ้าคือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนว่าทุกคนจงมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นอกจากจะเมื่อไม่มือไวแล้วก็ช่วยกันมีเมตตาและกรุณาทั้งสองประการตามที่พูดมาแล้วเมตตาความรักซึ่งกันและกัน กรุณาความสงสารซึ่งกันและกันผู้พูดนี่เอง ก็เคยเป็นหัวหน้างานเนื่องในการสร้างโรงเรียนมาตั้งสมัยก่อน สร้างวัดสร้างวาเป็นสาธารณะที่ก็บอกว่าสร้างวัดน่าสร้างไปทำไม ความจริงมันเป็นนโยบายอย่างหนึ่งที่จะรวมใจคน ถ้าไม่สร้างวัดขึ้นมาก่อนคนก็ไม่รวมกัน เมื่อสร้างวัดขึ้นมาแล้วโรงเรียนก็ได้ตามไปก็ไม่ใช่แต่เพราะโรงเรียนในวัดนั้นวัดเดียว เป็นโรงเรียนอีกหลายวัดในสมัยก่อนเราช่วยกันทำ ทำได้เพราะอะไรเพราะว่าทางราชการช่วยเงินครึ่งหนึ่ง และผลที่การในการก่อสร้างก็คือไม่เต็มราคา เวลานี้ถ้าหากว่าถ้าทางราชการจะลองใช้นโยบายแบบนั้นดู ว่าโรงเรียนที่จะสร้างขึ้นก็ดีโรงพยาบาลก็ดีสุขศาลาก็ดีอะไรก็ตามที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ ถนนหนทางบ่อน้ำก็ดี ถ้าจะจะลองทำแบบสมัยโบราณดู ว่าถ้าหากว่าทางวัดหรือว่าทางเอกชนทำได้ และก็ต้องทำตามแบบตามแผนจริงๆไม่ใช่โมเมโปเปตานัง สมัยการสร้างโรงเรียนสมัยนั้นก็ทำตามตามแบบก่อนที่ทางราชการจะจ่ายเงินครึ่งหนึ่งให้ก็ต้องมาตรวจก่อน เมื่อถูกแบบถูกแผนแล้วจึงจะจ่ายเงินให้ อย่างนี้ลองทำกันใหม่ เรียกว่าเอาคนรวมคนเอาคนช่วยคน ส่วนใหญ่ของอะไรก็ตามถ้าจะสร้างขึ้น ถ้าบุคคลที่มีส่วนที่จะใช้มีส่วนเป็นเจ้าของด้วยของนั้นมันจะทรุดโทรมยาก ซึ่งไม่เหมือนกับทางหน่วยราชการตั้งงบประมาณมาเสียครบเลย เมื่อตั้งงบประมาณมาครบมาทำกันเขาก็ถือว่านี่เป็นของราชการ กระเบื้องจะแตกเสาจะผุฝาจะทะลุเขาก็รอราชการ แต่ว่าชาวบ้านมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของครึ่งหนึ่งเขาจะถือว่าสิ่งนี้เขาเป็นเจ้าของ เมื่ออะไรมันผุพังลงไปหรือไม่ดีลงไปเสียหายลงไปเขาก็จะรวมตัวกันรวมใจกันเข้ามาซ่อมมาแซมของเขาเอง ความจริงนโยบายแบบนี้ของสมัยรัฐบาลรุ่นเก่าโน้นถอยหลังไปประมาณสามสิบปีผู้พูดเห็นว่าเป็นเรื่องดี ซึ่งประชาชนได้มีโอกาสสร้างความเจริญในเขตของตน ไม่ใช่จะมารอเฉพาะแรงของทางรัฐบาลเท่านั้น การช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี่พระพุทธศาสนาสอนไว้ แต่ว่าคนที่รับ การการที่ได้รับความความช่วยเหลือทางพุทธศาสนาขอโทษ พระพุทธศาสนาช่วยคนแล้วช่วยให้มีความรู้จักรักกันมีการสงสารกันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แต่ได้ว่าคนผู้รับความช่วยเหลือของพระศาสนามีแล้วกี่คน ถ้าต่างฝ่ายต่างจะเกื้อกูลกันประเภทนี้มันจะมีความสุขและมีความทุกข์ นี่พูดเรื่องมือไว ถ้ามือไม่ไว ถ้าเราเป็นคนมือมือมือไม่ไวไม่ไม่ยื้อแย่งทรัพย์ประโยชน์ของคนอื่นใจมันก็เกื้อกูลกัน คือถ้าไม่มุ่งเป็นศัตรูกันมันก็เป็นมิตรกัน ให้ความเป็นมิตรนี่ เกื้อกูลกันท่านเรียกว่าบัณฑิต นี่จุดหนึ่ง ในอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้พูดพยายามจะทำก็คือเดินเข้าป่าที่กันดารมามาก ไปมาทุกปีเห็นในแดนกันดารต่างๆขาดน้ำ สัตว์พาหนะ แม้แต่เจ้าของเองเนี่ยจะกินจะอาบก็ยาก สัตว์พาหนะซึ่งมันเป็นตัวใหญ่กว่า มันก็ลำบากในการกินการใช้น้ำแล้วมันก็ต้องใช้มากในเมื่อเจ้าของไม่ค่อยจะพอกินพอใช้สัตว์จะเป็นยังไงสัตว์ตัวมันใหญ่ ถ้าเกิดความลำบาก ได้พยายาม ชักจูงบรรดาเพื่อนที่รัก หรือว่าคนที่รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนา มีจิตเมตมีจิตเมตตาเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ชวนกันขุดบ่อน้ำ ในที่แดนกันดารต่างๆทำมันแล้วเป็นร้อยบ่อ แต่ผลที่สุดการชักชวนก็มีผลซึ่งใช้กำลังไม่มาก เพียงแค่ชี้เหตุชี้ผลว่าที่ตรงนั้นอดน้ำคนก็อดควายก็อดวัวก็อดช้างม้าก็อด ในเมื่อคนไม่ค่อยจะมีน้ำใช้วัวควายจะกินอะไรกันถ้าเป็นอย่างนี้ปล่อยไปอย่างนั้น ประเทศชาติเราก็จะมีแต่ความทรุดโทรมคนทุกคนมีความลำบากวัวควายมีความลำบากผลประโยชน์มันจะเกิดจากอะไร การทำไร่ไถนาต้องใช้สัตว์พาหนะในเมื่อมันไม่มีน้ำจะกินมันไม่มีน้ำจะอาบ มันจะมีแรงที่ไหนมาทำงาน เมื่อสัตว์พาหนะไม่มีแรงทำงานผลงานมันก็ไม่เกิดผลไม่จะเกิดกับคนก็มีน้อยกว่าแรงงานของสัตว์ และแถมคนเองก็ไม่ค่อยจะมีแรงเพราะน้ำบางบางถิ่นมีบุคคลคนหนึ่งต้องหาน้ำคนเดียว ว่าคนนั้นไม่ต้องทำงานอย่างอื่นเป็นผู้จัดหาน้ำเพราะกว่าจะได้น้ำมาจากแดนไกล นี่ก็ทำกัน ทำกันก็รู้สึกว่าง่ายคนที่รับความช่วยเหลือจากพุทธศาสนาถึงแม้ว่าจะมีน้อย ก็ยังประโยชน์สุขให้เกิดขึ้น แล้วมีตอนหนึ่งใกล้ๆ ถ้าจำไม่ผิด ไม่ทราบว่าจะเป็นเดือนธันวามกราหรือกุมภาน่าจะเป็นเดือนมกรากมัง นี้ได้รวบรวมคณะไปที่จังหวัดสุโขทัย ตอนนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมอยู่ด้วยที่พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ถ้าไม่เช่นนั้นก็เป็นพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าจำเดือนไม่ได้เพราะขี้เกียจเปิดตำรา ไปในแดนไกลเขตสุโขทัยเห็นว่าทางสุโขทัยแดนไกลๆอดน้ำแต่ความจริงทางสุโขทัยขอน้ำมาเพียงสามบ่อ บ่อน้ำมาเพียงสามบ่อวิธีการที่จะขอกันก็ชักชวนบรรดาท่านทั้งหลาย ที่ความมีความรักในบรรพบุรุษของไทย บอกว่าไปบูชาความดีของบุร บรรพบุรุษของเราที่สุโขทัย ท่านทั้งหลายก็พากันไปไม่มากนัก ใช้รถบัสประมาณหกคันเศษและมีรถเก๋งบ้าง พอไปถึงแล้วก็บอกว่าชาวสุโขทัยต้องการบ่อน้ำ พูดเท่านั้นเองคำเดียวพอ ต่างคนต่างทำกันไปทำกันมาปรากฏว่า ได้เงินหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเศษ ตีราคาค่าบ่อน้ำบ่อละสามพันบาท ก็มอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เอาไว้จัดการส่วนที่เหลือเห็นว่าที่ไหนเหมาะสมทำที่นั่น นี่บรรดาท่านทั้งหลาย การสามัคคีกันแบบนี้พระพุทธศาสนาสอน แทนที่จะให้ลักจะให้ขโมยยื้อแย่งคดโกงซึ่งกันและกัน แต่ถ้าว่า เมื่อไม่คดไม่โกงไม่ยื้อแย่งไม่ลักซึ่งกันและไม่ลักขโมยซึ่งกันและกันแล้วให้ช่วยเหลือกันด้วย การทำอย่างนี้ก็เห็นว่าไม่ยาก ถ้าเราจะทำกันแต่วิธีที่การที่ขุดบ่อน้ำนี่ก็เหมือนกัน มีนโยบายอย่างหนึ่งว่าส่วนพวกเราให้แต่เพียงวัตถุ หมายความวัตถุจะมีอิฐหินทรายปูนเหล็กอะไรก็ตามที่จะกรุบ่อน้ำเราให้ แต่ว่าสำหรับแรงงานที่จะขุดบ่อน้ำเราไม่ให้ ทำไมจึงไม่ให้เพราะว่าถ้าให้แล้วคนทั้งหลายเหล่านั้นจะถือว่าบ่อน้ำนั้นไม่ใช่ของเขา เขาจะไม่มีความรัก ให้เขาช่วยกันในด้านแรงงานคือขุดบ่อน้ำเอง ทุกสถานที่เขาก็เต็มใจและบางรายก็เงินมาสร้างมาเสริมทำบ่อทัสสวยน้ำท่ามีกินกันตามสบาย นี่การที่ไม่มือไวแล้วก็ไม่ไม่มือไวยื้อชกฉกชิงวิ่งราวยื้อแย่งทรัพย์สินชาวบ้านและคดโกงประวิงเวลา ยิ่งไปกว่านั้นพระพุทธเจ้าก็สอนต่อว่าให้เมตตาซึ่งกันและกันและสงสารซึ่งกันและกัน นี่ความจริงกิจอย่างนี้ถ้าหากว่าทางราชการ ใจการสนับสนุนกับวัด แม้ว่าจะสร้างโรงพยาบาลสุขศาลาสถานที่สาธารณะตามที่กล่าวมาแล้ว อะไรก็ได้ โดยตั้งทุนตามความเป็นจริงในงบประมาณไว้ว่าแบบนี้ทางราชการที่จะสร้างประมูลใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็มอบให้แก่วัดที่มีความสามารถ ครึ่งหนึ่งแต่ว่าการมอบก็ไม่ควรจะมอบเงินสดไปเลย ให้ทำจนเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วตรวจมันแล้วแต่ว่าตรวจก็ตรวจให้มันตรงไปตรงมา ว่าเป็นไปตามแบบแต่ว่าถ้าดีกว่าแบบแล้วก็ รับเลย ถ้าทำดีเพียงแบบที่ออกกำหนดมาก็ดี หรือว่าแข็งแรงกว่าแบบก็ดีรับได้เลย เรื่องการสร้างโรงเรียนนี่เคยเจอมาแล้วเหมือนกัน บางทีแบบเขาออกมาแบบนี้ก็ไปทำทำทุกอย่างตามแบบแต่มันดีกว่าแบบ บางคราวก็ไปสร้างไปเสริมอะไรให้มันดีไปกว่านั้นที่สิ่งที่เห็นว่าสมควรที่แบบไม่มี แต่ตอนท่านผู้น้อยเจ้าหน้าที่ท่านผู้น้อยท่านมาโกรธท่านเอะอะโวยวาย ว่าตรงนี้ไม่แบบไม่มีตรงนั้นแบบไม่มีอะไรของท่านก็ไม่ทราบทำทีเป็นว่าจะไม่ยอมมอบเงินครึ่งหนึ่งที่ทางราชการให้เมื่อสมัยโน้นถอยหลังไปนานแล้ว เรื่องมันก็ต้องถึงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เมื่อถึงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ระดับปลัดกระทรวงมาถึงมาถึงเกิดขอบอกขอบใจ ว่าความจริงแบบทำให้เท่านี้ท่านทำยาวออกไปอย่างนั้นเสริมอย่างนี้นี่มันเป็นของดี ถ้าดูวัตถุก่อสร้างก็แข็งแรงใช้ได้ดีท่านรับ ไอ้เรื่องนี้ก็ต้องคิดกันไว้ด้วยถ้าราชการก็ควรจะคิดบรรดาท่านทั้งหลายที่รับฟังก็ควรจะคิด ว่าถ้าเขาทำดีกว่าแบบโดยไม่แต่งไม่เติมทำให้รูปให้รูปทรงเสียไป แต่ว่าถ้าจะมีอะไรมากกว่านั้นเพื่อความสะดวกที่เรียกกันว่าสุขภัณฑ์ หรือว่าบางทีให้เงินมาเฉพาะสร้างโรงเรียน ว่าสร้างโรงพยาบาล ทางโรงเรียนเขาเกิดสร้างโรง อาคารสำหรับบริโภคอาหาร <coughs> อาคารสำหรับฝึกงานสถานที่เล่นกีฬา และว่าเห็นที่ส่งมาก็ไอ้ส้วมมันก็มีน้อยเกินไปก็ทำมากขึ้นมา ถ้าดัดแปลงส่งส่งเสริมให้มากขึ้นอย่างนี้แล้วก็ขอได้โปรดสั่งเจ้าหน้าที่ของท่านด้วย ว่าอย่าทำลายศรัทธาของบุคคลผู้ทำ เพราะว่าเขาทำดีควรรับแต่ความจริงเขาทำไม่ค่อยจะดีก็ควรรับ เพราะเท่าที่ทราบมาการประมูลกันในการสร้างโรงเรียนโดยเฉพาะ เคยทราบมาบอกบางมันมีบางอย่าง ที่อะไรจะไม่ครบไม่ถ้วนแต่ก็รับกันได้เหมือนกัน พออนุโลมกันได้และการก่อสร้างอาคารบางทีก็มีคนมาแจ้ง บอกว่าเรื่องมันเกิดอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ามันไม่ครบหมายความผู้ทำทำไม่ครบตามแบบตามแผน ไอ้ทำทุกอย่างนั้นมันครบแต่วัตถุไม่เหมือนกันมีคุณค่าอ่อนอ่อนกว่ากันก็พออนุโลมได้ แต่ว่าการที่จะให้เงินครึ่งหนึ่งก็ควรจะให้เท่าเดิมคือคุณค่าสม่ำเสมอก็แบบที่ออกมา อย่างหนึ่งในบริการหนึ่งถ้าดีกว่าด้วยก็รับได้ อย่างนี้ผู้พูด เห็นว่าเป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน หนึ่งเมตตาความรักที่เขาจะทำทำด้วยอำนาจของความรักสองกรุณาความสงสาร สร้างโรงเรียน ก็หมายถึงว่ารักลูกรักหลานรักพวกรักพ้องกันในเขตนั้น และสงสารเกรงเด็กว่าจะเดินทางไกลเกินไป สร้างสุขศาลาสร้างโรงพยาบาล <coughs> ก็ว่าเพราะมีความรักซึ่งกันและกันในฐานะที่เป็นคนเหมือนกัน และสงสารเห็นว่าการป่วยไข้ไม่สบายไปลำบากโรงพยาบาลก็อยู่ไกล <coughs> เมื่อค่ำเข้าแล้วก็จะไปหาเจ้าหน้าที่ได้ลำบากพาหนะก็ไม่มีถ้ามีสุขศาลาหรือว่าโรงพยาบาลอยู่ไกล ความจริงสุขศาลากับโรงพยาบาลเล็กๆก็มีความหมายคล้ายคลึงกัน อย่างน้อยที่สุดก็จะได้เป็นด่านแรกที่จะบรรเทาทุกขเวทนา นี่ทางพระพุทธศาสนาสอนให้รักกันสอนให้สงสารกันทำได้ แต่อย่าเอากันจริงๆแล้วก็ผู้พูดเห็นว่าทำได้เพราะกำลังใจของคนในพระพุทธศาสนาพร้อมแล้วที่จะทำแต่ยังขาดอย่างเดียวคือการไว้วางใจของหน่วยราชการ แต่หากว่าทางหน่วยราชการไว้วางใจถอยหลังกลับเข้าไปอย่างเมื่อระบบประมาณสามสิบปีเศษจากนี้ ผู้ผู้เห็นว่าความเจริญรุ่งเรืองจะมีมากขึ้นกว่านี้สมัยนั้นก็ให้กำลังใจพระผู้ทำไม่ได้มีอะไรมากเลย ทางคณะสงฆ์ ใครสร้างโรงเรียนขึ้นมาหนึ่งหลังให้พระครูประทวนซึ่งมันไม่มีความหมายอะไร แต่ก็เป็นกำลังใจของบุคคลผู้ทำและชาวบ้านที่ร่วมกันจัดทำก็ต้องรักโรงเรียนหลังนั้นถือว่าเป็นเจ้าของ เป็นอนุว่าการกระทำอย่างนี้ทั้งหมด เป็นบทที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในพระพุทธศาสนา ให้มีเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน ฉะนั้นถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย ที่เข้าใจว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลก ความจริงส่วนที่มาพูดนี้เป็นส่วนน้อยเต็มที ที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกก็เป็นอันว่าถ้าเราต่างคนต่างช่วยกัน ช่วยกันสร้างช่วยกันเสริมช่วยกันทำความดีงานทุกอย่าง อย่าให้มันล่าช้าจนเกินไป และคุณค่าของสมบัติที่ทำขึ้นมานั้นให้มันคงตัวคงรูป ราคาอย่าให้สูงของอย่าให้เสียเวลาอย่าให้ช้า ต่างคนต่างไว้วางใจซึ่งกันและกันต่างคนต่างซื่อสัตย์สุจริตซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างยอมรับนับถือในทรัพย์สินของแต่ละบุคคล ต่างคนต่างเกื้อกูลมีความรักมีความสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โลกนี้จะมีความสุขว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ เท่าที่พูดมานี้เป็นหลักการของพระพุทธศาสนา ให้คนสงเคราะห์กันให้คนรักกัน พระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้ว แต่ว่าชาวโลกที่รับความช่วยเหลือของพุทธศาสนามีแล้วกี่นาย มีมากเท่าไหร่ ความจริงเวลานี้ ทางพุทธศาสนากำลังคึกคัก กำลังรวมตัวกันมาก เห็นว่านักบุญส่วนใหญ่ ไปแสวงหาบุญก็ไม่จำกัดสถานที่อยู่ในกรุงเทพออกไปต่างจังหวัดสุดแดนไกล บางทีคนอยู่ใต้สุดมาหาพระเหนือสุดคนอยู่เหนือสุดไปหาพระใต้สุด นี่แสดงว่าบรรดาชนประชาชนชาวพุทธกำลังร่วมใจร่วมสาความสามัคคีซึ่งกันและกัน แต่หากว่าในเวลานี้นั้นถ้าหากว่าทางราชการหรือหน่วยงานใดๆต้องการผลงานจากความสามัคคีแต่แต่ว่าให้เจ้าของเงินทั้งหมดเป็นเจ้าของในการร่วมงานก่อสร้างนั้นๆที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ ผู้พูดเองเห็นว่าจะมีคุณมาก การก้าวหน้าในด้านของความสุขจะมีมากขึ้นไปกว่านี้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ได้ถือว่าโลกจะไม่ได้ช่วยตัวเอง แต่เห็นว่าให้พูดกันมาว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกแต่ความจริงช่วยอยู่แล้ว แต่รอคนผู้รับความช่วยเหลือเท่านั้นว่าเมื่อไรท่านจึงจะต้องการ ถ้ามีความต้องการเมื่อไรบอกกันให้พร้อมเพรียงกันก็คิดว่างานทุกอย่างที่ต้องการความเจริญของชาติ มันจะเป็นของไม่ยากนักเอาละสำหรับวันนี้ มองดูเวลาก็หมดแล้วต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี